สวัสดีครับ สำเร็จแล้ววันนี้สำเร็จแล้วทำสระเรื่องเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้ง ปู ลุงแขกเฮ็ดแล้วสำเร็จแล้ว เหลือแต่สิไปซื้อผ้ายางเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหลือแต่จะไปซื้อผ้ายางวันนี้แหละ สบายเลย สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชมนะครับ อีก 15 วัน อีก 15 วัน ปูมีแน่ หอยมีแน่ กบมีแน่ อีก 15 วัน <laughs> วางแผนเรียบร้อยแล้ว ทำเรียบร้อยแล้ว เป็นสระแล้ว ยอดเลย สุดยอดเลย สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขความเจริญ ปีใหม่แล้ว เดินทางไปไหนปลอดภัยร่ำรวยเงินทอง สาธุ